สวัสดีค่ะทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมารีวิวตัวนี้นั่นเองนะคะ ที่แบบว่าเฮ้ยขายดีมากใน TikTok ขายดีมากยอดหลักล้าน 10 ล้าน100 ล้านนะคะ เจ้าของแบรนด์รวยทะลุ100 ล้านไปแล้วอาจจะแบบเฮ้ยหลายร้อยล้านแล้วหรือเปล่านะคะมาดูกันว่าเฮ้ยที่คุณซื้อไปเนี่ยคุณรู้หรือเปล่าว่ามันมีดีอะไร มันช่วยในเรื่องของอะไรกันแน่ นะคะ มาฟังกันชัดๆนะคะสำหรับตัวนี้นะคะมีชื่อว่า L กลูต้าอาโมนิพลัสนะคะ 1 เม็ดนะคะ ให้ปริมาณอยู่ที่ 1,500 มิลลิกรัมนะคะทีนี้กินแล้วช่วยในเรื่องของอะไรนะคะ อันนี้เราทำการ research มาเลยรวมแบบทุกชีตรวมทุกหนังสือนะคะ ที่พูดถึงในเรื่องของข้อดีของสารพวกนี้นะคะ โอเค กินแล้วช่วยแน่นอนนะคะ 1 เลยผิวขาวกระจ่างใสนะคะ ลดความหมองคล้ำนะคะ ป้องกัน UV นะคะ ข้อที่ 3 นะคะ ผิวเรียบเนียนนะคะ สัมผัสแล้วไม่หยาบกร้านนะคะ คนที่แบบเฮ้ยจับแล้วแบบ รู้เลยว่าแบบไม่เหมือนผิวเด็ก ผิวไม่เรียบเนียนนั่นเองนะจ๊ะ ข้อสุดท้ายนะคะชะลอการแก่ของร่างกายนะคะมาดูว่าเฮ้ยตามที่เราพูดไปเนี่ยแล้วมันช่วยได้ยังไงบ้างนะคะ คือเมื่อทานตัวนี้นะคะ ผิวก็จะกระจ่างใสขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่ามีสารตั้งต้นของกลูต้าไทโอนและกลูต้าไทโอนนะคะ ที่สามารถดูดซึมร่างกายนำไปใช้ได้ แต่จริงๆแล้วเราอยากจะบอกว่า <laughs> กลูต้าไทโอนเนี่ยนะคะเป็นฟอร์มที่ถ้าชื่อ L กลูต้าไทโอนเลยนะเนี่ยข้างๆเนี่ยเป็นฟอร์มที่ค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องของการดูดซึม ต้องกินในรูปแบบไลโปโซมหรือ liposomal ที่มันยัดในแบบถุงแคปซูลนะคะ อันนั้นจะดูดซึมได้แล้วก็เห็นผลจริง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวเพราะว่ามีสารตั้งต้นกลูต้าที่มีชื่อว่า L-cysteine หรืออีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เป็นฟอร์มที่เติมอะซิติลไปตรงตำแหน่ง N นะคะ หมู่อะซิติลตรงตำแหน่ง N หรือทุกคนอาจจะคุ้นกันก็คือแนกรองแนกรองคือชื่อแบรนด์นะ ชื่อทางการค้า แต่ถ้าชื่อสารคือ N-acetyl L-cysteine นะคะ ตัวนั้นนะคือสารตั้งต้นของกลูต้าเช่นกัน แล้วก็ดูดซึมแล้วก็เห็นผลได้ แต่การที่เขาเติมนะคะอะซิติลไปตรงตำแหน่ง N เนี่ยเพื่อที่จะให้มันเนี่ยไปจับกับพวกมูกพวกเสมหะเนี่ยได้ดี แล้วก็ละลายเสมหะได้ดี เขาจึงทำมาเป็นรูปแบบเม็ดฟูกินแล้วเพื่อที่จะละลายเสมหะ หรือแบบผงที่ชงแล้วละลายเสมหะนั่นเอง ไม่งงนะ <laughs> โอเค อธิบายลึกไปในส่วนของกลูต้านะคะนอกจากตัวนี้มีสารตั้งต้นของกลูต้าที่ร่างกายเนี่ยนำไปใช้ได้จริงแล้วดูดซึมได้จริงแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะได้รับนะคะในเรื่องของ acerola cherry หรือว่าสารสกัด acerola cherry ถึง 500 มิลลิกรัม ข้อดีของสารสกัด acerola cherry เนี่ยนะคะคือ acerola cherry นะคะมีวิตามินซีเข้มข้นนะคะ เป็นวิตามินซีจากธรรมชาติเนาะที่ปลอดภัยแล้วก็ร่างกายนำไปใช้ได้นะคะ เข้มข้นสูงกว่าส้มเนี่ย10 ถึง 20 เท่าเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็นถือว่า เรากินตัวนี้เราก็ได้รับวิตามินซีนะคะที่ดีต่อผิวเนาะแล้วก็ยังไม่พอแค่นั้นนะคะถ้าเราทานในรูปแบบของสารสกัดนะคะหรือว่าทานสารสกัดจาก Acerola Cherry เนี่ยนะคะเราจะได้สารต้านอนุมูลอิสระที่เขาเรียกกันว่าฟลาโวนอยด์นะคะเช่นเฮสเพอเรตินนะคะแล้วก็รูตินอีกด้วยนะคะข้อถัดมานะคะที่เราบอกว่าเฮ้ยมันสามารถช่วยในเรื่องของการป้องกันแสงแดดได้นะคะเพราะว่ามันมีสารสกัดจากทับทิมและมะเขือเทศนะคะอันนี้ก็มีรายงานการทำมาเหมือนกันนะคะหรือว่าการวิจัยการหาผลทดลองเนี่ยนะคะก็คือสามารถป้องกันนะคะผิวได้จาก UV แต่ว่าการที่ป้องกัน UV ได้ดีที่สุดก็คือการต้องใส่เสื้อแขนยาวโปรเทคมากางร่มใส่แว่นกันแดดป้องกันดวงตาของเรานะคะแล้วก็การที่เราทากันแดดนะคะก็จะเป็นสิ่งที่ป้องกันได้ดีกว่าเจ้าอาหารเสริมแต่อาหารเสริมเนี่ยจะเป็นตัวช่วยนะคะในการป้องกันแสงแดดอีกทีหนึ่งนะคะหรือว่าป้องกันผลเสียจากแสงแดดนะคะป้องกันคือเวลาแดดมันโดนผิวมันจะเกิดการอักเสบอะไรเงี้ยพวกนี้มันก็จะไปช่วยนะคะอ่ะโอเคอธิบายง่ายๆเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวมาเจาะลึกนะคะโอเคข้อต่อมานะคะสารสกัดจากทับทิม200มิลลิกรัมเนี่ยนอกจากจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยเรียบเนียนนะคะสัมผัสแล้วไม่หยาบกร้านอย่างที่เราบอกนะคะมันยังมีข้อดีนะคะไอ้เจ้าทับทิมเนี่ยช่วยในเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจและก็ความดันโลหิตด้วยอันนี้ก็คนที่เป็นความดันโลหิตแล้วก็หลอดเลือดหัวใจก็ควรที่จะหาทับทิมมากินหรือว่าตัวนี้ก็ได้นะคะโอเคจริงๆแล้วนะคะตัวนี้นะคะมีโคเอนไซม์ Q10 โคเอนไซม์ Q10 บางคนบอกเฮ้ยช่วยเรื่องผิวแต่จริงๆแล้วเนี่ยโคเอนไซม์ Q10 นะคะเขาเอาไว้มาสำหรับรักษาผู้ป่วยนะคะในกลุ่มพวกแบบหัวใจโรคหัวใจต่างๆนะคะตัวนี้นะคะโคเอนไซม์ Q10 เนี่ยมันช่วยในเรื่องของการสร้างพลังงานให้กับเซลล์ในร่างกายหรือว่าให้พลังงาน ATP กับเซลล์ไมโทคอนเดรียถ้าใครเรียนมาอาจจะเข้าใจไมโทคอนเดรียคืออะไรเนาะโอเคนะคะมันคือช่วยให้พลังงานนะคะหรือพูดง่ายนะคะคือโคเอนไซม์ Q10 เนี่ยหลักๆของมันนะคะจะเสริมการทำงานของหัวใจสมองต่อมหมวกไตเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันนะคะแล้วก็เสริมการทำงานของโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะก็แนะนำว่าโคเอนไซม์ Q10 เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อผู้สูงอายุแล้วก็ของทุกคนทุกคนควรกินโคเอนไซม์ Q10 นะคะลองไปเปิดดูก็ได้นะคะว่าโคเอนไซม์ Q10 มีในอาหารประเภทไหนเยอะเนาะแต่ว่าถ้าคนไม่ว่างหรือไม่มีเวลาที่จะกินอาหารประเภทนั้นก็เลือกอาหารเสริมที่มันค่อนข้างที่จะปลอดภัยหรือว่ามีมาตรฐานกินได้เลยนะคะข้อถัดมานะคะในส่วนของสารสกัดเมล็ดองุ่นและเปลือกสนที่มีอยู่ในนี้นะคะอย่างละ30มิลลิกรัมเนี่ยสามารถลดฝ้าบนใบหน้าและจุดด่างดำได้นะคะเนื่องจากไอตัวสารสกัดจากเมล็ดองุ่นแล้วก็เปลือกสนเนี่ยมันจะไปยับยั้งเม็ดสีผิวนะคะหรือว่าไปยับยั้งนะคะเอนไซม์ที่มีชื่อว่าไทโรซิเนสนะคะโอเคข้อสุดท้ายนะคะยังไม่พอแค่นั้นนะคะสารสกัดทั้งหมดนะคะยังช่วยในการเพิ่มการสังเคราะห์คอลลาเจนนะคะเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะกำจัดสารพิษให้กับผิวนะคะทำให้ผิวเนี่ยดูอ่อนวัยนะคะดูไม่แก่นะจ๊ะช่วงนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยหา สารที่ดีกินเข้าไปในร่างกายบ้างผักผลไม้หรืออาหารที่มันมีประโยชน์จากพวกแบบผักผลไม้นะคะเพราะว่ามลภาวะความเครียดอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแก่ได้นะคะก่อนวัยอันควรมันไม่ได้แก่ค่าหน้าสิมันแก่เซลล์ด้วยพอเซลล์เราเสื่อมเซลล์เราพังนะคะร่างกายของเราก็จะตามมาด้วยโรคต่างๆโอเคเนาะสรุปสั้นๆเดี๋ยวไว้มาพูดคลิปหน้า
ถึงตัวนี้กันบ้างนะคะ ตัวนี้มีชื่อว่า อาโมนิกซี โรสฮิปพลัสนะคะ คือ rosehip ที่ช่วยในเรื่องของการต้านอาการอักเสบได้ดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะช่วยในเรื่องของผิวชุ่มชื้นชะลอริ้วรอย ผิวกระชับ ตึงไม่หย่อนคล้อย ข้อที่ 2 ลดการอักเสบ อักเสบจากสิวเอยอักเสบจากผิวไหม้แดดมานะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการต้านการอักเสบพวกข้อเข่าเสื่อมรูมาตอยด์แล้วก็ข้อถัดมานะคะ ช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใส ไม่หมองคล้ำฝ้ากระเนี่ยดูจางลง ป้องกัน UV ข้อสุดท้ายนะคะ ดูแลดวงตาและหัวใจด้วยนะคะมาดูกันว่าสารประกอบหลักๆเนี่ยมันช่วยได้ยังไงนะคะ ก็คือหลักๆตัวนี้นะคะจะเสริมในเรื่องของคอลลาเจนเปปไทด์คอลลาเจนเปปไทด์คือกรดอะมิโนสายสั้นที่ร่างกายสามารถดูดซึมได้ ข้อดีของคอลลาเจนไม่ได้ทำให้ผิวขาวณตอนนี้นะ แต่จะทำให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นขึ้น บางคนเนี่ยชอบหลอก
คอลลาเจนขาวคอลลาเจนดีอย่างนี้อย่างนี้
แต่ใส่แค่คอลลาเจนอย่างเดียวคือแบบโยแป๊บนึงก่อนจะขายอะแนะนำว่าให้ศึกษา product ศึกษา ingredient ให้ลึกให้จริงทั้งข้อดีและข้อเสียก่อน จะได้แนะนำลูกค้าถูก โอเคเนาะก็ตัวนี้นะคะหลักๆ ถ้าเรากินมาละ2เม็ดเนี่ยจะช่วยนะคะในเรื่องของผิวชุ่มชื้น แล้วก็ชะลอริ้วรอย ตัวนี้นะคะสามารถลดการอักเสบได้ดีมากๆนะคะ เพราะว่ามีสารสกัดจาก rosehip หรือว่าผลกุหลาบป่านะคะ ยังไม่พอแค่นั้นนะคะ แล้วก็ยังมีสารเสริมฤทธิ์นะคะ คือสารสกัดจากชานะคะ ช่วยในการเสริมฤทธิ์การต้านการอักเสบได้ด้วย แล้วก็ข้อถัดมานะคะ สารสกัดส่วนใหญ่ของตัวนี้นะคะ จะคล้ายคลึงกับเจ้าตัวแอลกลูต้าวันนี้นะคะ ที่ทำให้ช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใสผิวไม่คล้ำง่ายนะคะ ด้วยทับทิมแล้วก็มะเขือเทศที่ป้องกันแสงแดดได้นะคะ แล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ อย่างที่เราบอกก็คือสารสกัดมันคล้ายคลึงกันมากเลย ก็จะมีสารสกัดจากเปลือกสน และเมล็ดองุ่นที่ทำให้ฝ้ากระของเราเนี่ยดูจางลงได้ด้วยนะคะ อย่างที่เราบอกนะคะ นอกจากบำรุงผิวแล้วนะคะ ยังบำรุงดวงตาและหัวใจด้วย บำรุงดวงตาคือมีบิลเบอรี่นะคะ สารสกัดจากบิลเบอรี่ บิลเบอรี่เนี่ยใช้รักษาสำหรับโรคที่เป็นเขาเรียกว่าตาบอดกลางคืนนะคะ แล้วก็ดูแลหัวใจให้แข็งแรงด้วยโคเอนไซม์ Q10 นะคะ ก็แนะนำว่าตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่อยากเร่งผิวกระจ่างใสขึ้น เหมาะสำหรับคนที่มีสิวอักเสบหรือผิว burn โดนแดดมาก มีข้อเข่ามีการอักเสบมากๆนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่เริ่มมีผิวหยาบกร้านผิวแห้งเริ่มแก่นะคะ การที่ร่างกายของเราเนี่ยอายุเริ่มเข้า 25 ปีนะคะ คอลลาเจนเนี่ยจะลดการผลิตลงปีละ 1%แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าคอลลาเจนเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ผิว มันมีพวกในหลอดเลือดในอวัยวะต่างๆด้วย ถ้าคอลลาเจนที่หลอดเลือดเสื่อมก็จะเป็นพวกโรคหลอดเลือดต่างๆตามมานะคะ อันนี้เดี๋ยวมาพูดในเรื่องของคอลลาเจนจริงๆคอลลาเจนเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลย ถ้าบวกไปได้ในเรื่องของวิตามินซีด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่มีไลฟ์สไตล์นะคะ แก่ก่อนวัยอันควร คือไลฟ์สไตล์อะไรบ้าง คือโดนแสงแดดจัดควันแอลกอฮอล์อาหารขยะมลภาวะอาหารที่มีน้ำตาลสูง เนื้อดิบมันฝรั่งทอด แล้วก็คนที่เป็นวัยหมดประจำเดือนนะคะ ทั้งหมดที่กล่าวมานะคะ มันคือกระบวนการที่เร่งการสลายคอลลาเจน ร่างกายของเราก็ต้องการที่จะกินผักผลไม้หรือกินอาหารที่มีประโยชน์เพื่อที่จะ support คอลลาเจนอย่างที่บอกคอลลาเจนไม่ได้มีแค่ผิวหนัง บ๊ายบาย ราคา 290 บาท 30 เม็ดนะคะ สามารถสั่งได้ที่ LINE @JSL หรือว่ากดลิงก์หน้า bio ได้เลย